สวัสดีค่ะทุกคน กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ สำหรับคลิปนี้ Nang Tua Dee จะพามาดูบรรยากาศที่หาดหัวหินเนาะ นี่บรรยากาศทะเล ลมเย็นบ่อยๆมาแล้วฝนตกข้ามหัวแท้ๆเบิ่งฟ้าครึ้มก็ ชอบมากเลยอ่ะ เนี่ยน้ำขึ้นมาแล้วมันจะเป็นเป็นชั้นแบบเนี้ย เหมือนโซฟาเลยอ่ะให้นั่งเล่นนี่ก็จะเป็นมุมนั่งเล่นของเรานะคะ เก๋ปะ เลิศปะ เก๋อยู่นะ เขาก็สินั่งตรงนี้ แล้วก็ เบิ่งวิวทะเล มุมนี้เนาะโอ้ ปลาขึ้นมาแล้วค่ะ ฉันว่าเราต้องกลับห้องแล้วแหละ ฝนตกห้ำหัวแท้ๆนี่ เบิ่งดู วิวดีนะตรงเนี้ยนั่งตรงนี้แล้วก็ดู ทะเลดูวิวทะเลอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็นั่ง จิบกาแฟ โอเค number one วันนี้คลิปนี้พามาดูแค่นี้แหละ เจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะ ใครอยากจะมาเที่ยวหัวหินเชิญค่ะ แต่เขาก็เปิดประเทศแล้วนี่ ต้องรีบไปแล้วไม่งั้น เปียกค่ะ โอเคนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อ บายอืม